ซีรีส์เรื่องพระจันทร์มันไก่นะครับเป็น เรื่องราวของ ความรักในครอบครัวของกลุ่มคนที่เป็น LGBTQ นะครับ มันน่าจะดีถ้าผมทำงานศิลปะชิ้นหนึ่งแล้วมันน่าจะถ่ายทอดประเด็นหรือแมสเซจบางอย่างไปถึงสังคมไปถึงคนดูนะครับก็หวังว่าซีรีส์เรื่องพระจันทร์มันไก่จะ เป็นกระบอกเสียงที่จะส่งแมสเซจให้ทุกๆคนที่เกี่ยวข้องรับรู้ถึงความสำคัญของพรบสมรสเท่าเทียมนะครับหวังว่า พวกเราทุกคนจะมีความหวังที่สดใสในเร็ววันนี้นะครับ ครับ สุดท้ายนะครับก็ เอิร์ธมิกเจมีไนน์โฟร์ทเฟิร์สข้าวตังเราทำได้แล้วนะ